รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft นะครับ วันนี้อยู่กับผมรัตนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างอีกแล้ว เย้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างฟาร์มไก่แบบเก็บไข่อัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกเราก็ต้องมีกล่องก่อนนะครับ กล่องแล้วก็ไม้เป็นบันไดครับ แล้วก็กระจกนะครับ แล้วก็hopper แล้วก็ไข่ไก่นะครับ อย่างแรกเราก็ต้องวางกล่องก่อนนะครับ วางแบบนี้เลยครับ กล่อง วางสักสองกล่องนะครับ แล้วก็วาง hopper อย่างนี้นะครับปึ๊บ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็วาง hopper ต้องมีประมาณสักสองอันนะครับ วางอีกอันหนึ่งปึ๊บ โอเค อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะวางกระจก อย่างนี้นะครับ ระวางทั้งหมด3บล็อกนะครับ ขึ้นไปทั้งหมดประมาณ3บล็อกนะครับ กระจกอย่างนี้นะครับ แต่นี้แบบว่าอันนู้นมันสูงกว่านะครับ ผมก็เลยทำแบบให้มันกระทัดรัดแล้วก็เล็กกว่านะครับ คือแบบให้มันอยู่กับพื้นนะครับ แต่ว่าทุกคนแบบเผื่อจะไปเล่นในแบบในแบบชีวิตรอดอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ดิ แล้วก็ต้องวางแบบ trapdoor ไอ้นี่นะครับ แบบนี้นะครับ <laughs> มือลั่น โอเค เผื่อแบบใครจะไปเล่นแบบเอาชีวิตรอดนะครับ วางขึ้นอีกนะครับปุ๊บ โอเค ชั้นหนึ่งโอเคนะครับ แล้วก็วางงี้ อันนั้นมันจะแบบเวอร์ชันที่แบบผมทำลองทำดูนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นแบบเก็บไข่อัตโนมัตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราวางขาก่อนนะครับอึ๊บอึ๊บวางงี้ วางงี้ โอเค วางงี้นะครับ วางงี้ คือแบบอันนี้สามารถเอาไปเล่นในแบบเอาชีวิตรอดได้นะครับ คือแบบเราขี้เกียจเก็บไข่นะครับ แล้วก็ทำงี้ก็ได้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้เก็บไข่ แล้วมันก็จะไข่มันก็จะมาในนี้นะครับ ไข่ไก่ โอเคครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ